ไปฟ้อนนะ
ลำเอ้ยลำเอ้ยสุขี ลำเอ้ยโบลำเอ้ยสุขีสุวรรณดีขนองนี้ไปไกล
เจ้าที่ไปนอนละแก้วแสน
ลาวอีสานบ้านเฮาแล้วนอนนอน
น้องเอ๋ยแล้วไปอยู่ลายองเลยอยู่กรุงเทพพออยากกลับมาไปที่กา
เพื่อนหลังจากนั้นเพื่อนก็ได้
พ่อแม่
อยู่บ้านโยบ้านโยบ้าน
มาเดิน
พ่อแม่นั่ง อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เจ้ามา ยามเช้าแล้วก็เห็นนางน้องตา
ลูกเต่าไปกินข้าวน้ำลูกน้อยลูกน้อยโอ้ยลูกน้อยลูกน้อย ท่านจำนอกแฟนกินเขาไปไปขุนแนวดีนะบางคนได้ดีบางคนได้สัวบางคนเอาแต่ตัวเขาอยู่ซอย ซอนโอ้ยอยู่ซอนอยู่ซอน คนจริงเราแมนคนจำบางคนทำงานขยัน บางคนทำงานขยันถ้าบ่ขยันถ้าถึกมอนเขาตี บางคนทำงานดีบางคนก็ดีแล้วไปเป็น มันบ่ไป แนวนั้นล่ะบ่มีเงินมาใส่มาจ่ายไปนอนง่ายนอนละไปนอนทำมาทำมาโอ้ยทำมาทำมา เราย่ออยู่ยังคืนอย่าบืนไปอยู่บอนเขาในคุ้มน้ำดาวอีสานแห่งหลายทำงานอย่างเองกลับตายไปทำงานหลายก็ได้ ชาวอีสาน ยังกวางกวางปลาซายังแหน่ยังอังยาสูบันกระเด้อได้ไปนอนสู่นา บ้านชาวอีสานเจ้าเออเดือลา เฮือนเจ้าลูกสาวน้อยเก้าไก่กะลงไปภาคใต้ ภาคใต้โอ้ยภาคใต้ภาคใต้ นั่นแม่นไก่น้อยเจ้าขายไปใต้ สงขลาเด้อละเป็นหาดใหญ่เมืองยาลานอกกวางตะกวงในที่พื้นบ้านชาวอีสานนั้น
มันเริ่มยากเลย พี่พ่อ
มีลาพระพุทธงามนั่นนา นั่นนานางนั้นน่ะคือไงพื้นนอลาวอีสาน
เตรียมตัวรับพรนะ โยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะ จากทุกสัตว์โลก ที่ทำโลกจะที่นำ ได้ มีความพ้นทุกข์ ก็ให้ถึงบรมสุข คือพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโนนเถิน ที่มีนาอุจักกับแม่นา อีกส่วนหนึ่ง ก็แพร่พายขยายไป ให้แก่บิดามารดา ผู้
ขอให้ได้ทองไหลมาเทมา อายุ คิดสิ่งใด ขอให้สมประสงค์คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองไหลมาเทมา อายุวัณโณ สุขังพลัง สิ่งใด ขอให้สมประสงค์คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองไหลมาเทมา อายุวัณโณ สุขังพลัง
เราขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวชมงานปีนี้นะครับหวังว่าปีหน้าคงจะมาเที่ยวชมกันนะครับ ซึ่งปีนี้ทางเทศบาลตำบลว่าก็ขอขอบคุณพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันและก็ขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้านะครับขอความร่วมมือนิดหนึ่งเพราะว่าขบวนแต่ละขบวนนั้นเป็นขบวนที่ ใหญ่นะฮะ ซึ่งรถนำขบวนรถสีต่างๆ
ไอ้อ้วนเอาแน่
แล้วก่อนเนี่ยเด้อเฮ้ย มันลันได้ยินเสียงดนตรีมันละฮึก โอ้ยอุดมสมบูรณ์
มาเร็วหลาย เท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย มันว่าว่าแบตเตอรี่ลงน้อย มางานนี้โชคดีมากต้องไปดูที่เรณูนครนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผอชัยบดินทร์สาลีพันธ์ได้นำลูกหลานมาแสดงศิลปวัฒนธรรมเผยแพร่ที่
เอ่อวันนี้ รู้สึก รู้สึกดีเจอ
โอ้ได้เจอเนาะ
ครับผม
ว่าผู้ไทยแน่ว่าอันนั้นแน่เนาะ
เอ่ อรู้สึกดีเจอที่ได้โอกาสมา ดินบุญพระเวท
ล้ม บุญบุญ
บังไฟตะไลล้าน
อ๋อ วัฒนธรรมผู้ไทยบุญบั้งไฟตะไลล้าน
อายุเมืองเวกอะมีในเว้ลาดินห่าวนี้
โอ แมน
อันนี้อ่าบรรยากาศก็เฮ้อ
โอกาสดี เป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยเนาะ
เออบรรยากาศก็เฮ้อฝนก็ตกอากาศก็เย็น
แมนแมน
พอดีสบายสบาย
เออเนาะที่อ้ายมาฉลองงานเธอเป็นบุญ
เจ้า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 ขอบขอบเจอหลายๆเฮ้ออายุมันขวัญยืนนอนหลับเพื่อได้เงินหมื่นนอนตื่น
ฉลอง กองบุญถ้าคุณแม่ท้อนล่องชัยมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อมาเนยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนนะคะ
ครับ
สุขภาพดีทุกคนเราจะเจอกันทุกปีใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะอายุยืนแข่งกันฉลองสามร้อยปีรัตนโกสินทร์นะคะ
ครับผมครับผม
โอ้ยเอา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 ดีใจดีใจค่ะสุดยอดเลยสุดยอดเลยไม่มีที่ไหนหาดูได้มาที่นี่ได้ดูทุกอย่างของผู้ไทยวัฒนธรรมผู้ไทยกาฬสินธุ์
สุดยอด ขอถ่ายรูป
วัฒนธรรมผู้ไทยเรณูนครมารวมกันนะคะ อันนี้มาตุ้มมาโฮมมาโจมมาค้ำนะคะเราจะได้ค้ำคูณหนุนขึ้น
น้ำน้ำมาถ่ายรูปครับ
เขาเรียกว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองความรุ่งเรืองจะตามมา
น้ำน้ำ มานี่ ที่ซัดน้ำก็จบไปไป
โอ้สุดยอดเลยค่ะลูกๆก็
มาด้วยใจได้
ได้สืบสานอาจารย์ชัยบดินทร์ได้ถ่ายทอดให้ลูกๆสุดยอดเลยค่ะ
ครับถ่ายถ่ายรูป
โอ้ย คักบริตคักบริต